มากี่โมง กาตาร์เต็งคาดอกสิงห์ สื่อชี้ชนะหงส์มีลุ้นท็อปโฟร์ โค้ชอิตาลีแนะคาซาเดย์ย้ายทีม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ผมก็จะไปเริ่มนะ ใครที่ดูแล้วชอบใจกัน แต่ไม่ได้กด subscribe กัน ฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็นี่เลยนะทุกๆช่องทางนะครับผมใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามนะ ฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะ ใครที่สนใจนะครับผมสินค้าน่าสนใจนะ ก็สามารถกดที่ปุ่มนะครับผมเนี่ยปุ่มเป็นคลิกสินค้าทางข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเค มามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันวันนี้ข่าวเยอะมากนะ ไปเริ่มกันที่ ความพร้อมก่อนเกมก่อนแล้วกันนะ เกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลใช่ไหมอ่านักเตะนะครับผมที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยกลับมาซ้อมกันหมดแล้วนะครับผมอ่าไล่ไปตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นมูดริกคูคูเรย่านะครับผมอ่ามีไอ้นี่เอ็นคุณครูเห็นไหมเห็นหลังเอ็นคุณครูอยู่ไหมแล้วก็มีอ่าไกเซโดกาซาเอ้ยไกเซโดใช่ไหมเอนโซนะครับผมอ่ามีใครอีกนี่จากโปรตุเกสนะครับผมเนโต้เอยเวก้าก็มาแล้วด้วยเหมือนกันโรเบิร์ตซันเชสก็มาแล้วนะครับผมอ่ะก็เป็นความพร้อมนั่นแหละอันนี้นี่ชัวเฟลิกก็มาแล้วด้วยเหมือนกันนะก็ทุกคน น่าจะน่าจะมีสิทธิ์นะได้ได้ลงเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวรอติดตาม line up แล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยน่าจะมีไลฟ์ก่อนเกมนะเพราะว่าคืนนี้น่าจะมี press con นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรอติดตามเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ และทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะความพร้อมก่อนที่จะเจอหงแดงลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์ใช่ป่ะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานเป็นความเห็นละกันของแพทเดวินนะครับผมที่เป็นอดีตนักเตะของเชลซีใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผันตัวไปเป็นแบบผู้สันทัดกรณีอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลักๆน่าจะเป็น บี บี ซี นะครับผมมีเทเลกราฟด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะแพทเดวินเนี่ยบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเชลซีในวันอาทิตย์นี้นะและถ้าสมมตินัดนี้นะครับผมมันจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองเลยนะว่าเชลซีเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเชลซีชนะเนี่ยพวกเขาก็จะสามารถบอกได้เลยนะว่าจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ลุ้นตำแหน่ง top four ได้เลยนะเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยจะตามหลังลิเวอร์พูลในกรณีที่ว่าชนะเนี่ยอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันโอ้โหเป็นการแบบ มองว่าเป็นกดดันก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าสมมติว่าโอ้โหมองให้มันฮึกเหิมเนี่ยก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวเองไปด้วยว่าตัวเองตอนนี้เนี่ยเชลซีอยู่ตรงไหนแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้มีคำตอบนะแล้วเดี๋ยวก่อนเกมคืนนี้เราไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมโอ้โหตู้แม่งเต็มบ้านแล้วมั้ย <laughs> โคพาเมอร์นะครับผมมีรายงานล่าสุดนะได้รางวัลเพิ่มอีกสองรางวัลนะครับผมอ่ะรูปซ้ายล่างเนี่ยที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับผมและล่าสุดนะครับผมมีการคว้านะ อีกสองรางวัลนะครับผมนั่นก็คือคว้ารางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผมจาก top six ในพรีเมียร์ลีกของ พี เอฟ เอ นะจากการโหวตของนักเตะนะครับผมแล้วก็คว้าดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปด้วยเหมือนกันนะอ่าอย่างที่เห็นข้างล่างนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะพาเมอร์เนี่ยรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยานะครับผมในรูปซ้ายล่างไปด้วยเหมือนกันโอ้โหตู้แม่งเต็มบ้าน อ่ะย้ำนะก็คือได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมจากผลโหวตนะของ top six ด้วยกันนะครับผม top six ด้วยกันนะแล้วก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ นะเออก็อย่างที่บอกนี่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็ได้เยอะเหมือนกัน <laughs> ได้มึงจะได้เยอะไปไหนก็ไม่รู้นะอย่างที่บอกเก่งเก่งจริงนะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าจะรักษาระดับของตัวเองแล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีถ้วยกับเชลซีจะพาเชลซีเนี่ยไปคว้าถ้วยไหนได้บ้างหรือเปล่าอ่ะเราติดตามกันแล้วกันให้กำลังใจนะครับผมกับน้องหนาวโคพาเมอร์ไปด้วยกันนะ โอเคแต่ไม่ได้แค่โคพาเมอร์คนเดียวนะครับผมคนที่ได้เหมือนกันนั่นก็คือคนนี้นะคีนันดูสเบอรี่ฮอลนะครับผมได้รางวัลนะเป็นนักเตะที่ติดทีมยอดเยี่ยมของ Championship ในซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็ถือถ้วยรางวัลนะก็เป็นทีมยอดเยี่ยมเป็นทีมยอดติดทีมยอดเยี่ยมนะครับผมของ พี เอฟ เอ ของ Championship นะแล้วก็ได้รางวัลไปด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันเอาดีใจด้วยกับทั้งสองคนนะครับผมได้ทั้งโคพาเมอร์แล้วก็คีนันดูสเบอรี่ฮอลด้วยนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยเซซาเร่คาซาเดนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมของโค้ชอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนั่นก็คือคามิเน่คามิเน่นุนซิอาตานะครับผมชื่อแม่งอ่านยากใช่ไหมอ่ะโค้ชทีมชาติอิตาลีคนนี้นะบอกว่าคาซาเดเนี่ยควรจะย้ายออกจากเชลซีในช่วงมกราเพื่อจะหาโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นนะปีที่แล้วเนี่ยคาซาเดเนี่ยทำผลงานได้ดีช่วงแรกกับเลสเตอร์นะครับผมจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายกลับมาที่เชลซีและแทบจะไม่ได้ลงเลยนะอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมของนูเซียตานะครับผมในกับไรเรดิโอนะครับผมอันนี้มีการบอกว่าปีนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยรั้งเขาไว้ที่เชลซีนะและผมเนี่ยแนะนำให้เขาดูสถานการณ์จนถึงเดือนมกราถ้ามันยังไม่ดีขึ้นควรหาทางเลือกอื่นนะสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนักเตะเนี่ยต้องได้ลงสนามหากว่าสโมสรอิตาลีเนี่ยมาดีลแบบเขาเลยนะมาดิวหรือมาดึงไปเนี่ยก็ได้ก็ดีเลยเหมือนกันนะแต่การไปที่มีประสบการณ์ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นนะซานอตตินะครับผมที่ได้พัฒนาขึ้นมาจากการเล่นให้กับที่เล่นในทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่า คาซาเดเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยในฤดูกาลนี้นะครับผมแต่เขาเนี่ยลงเล่นไปใน เก้าสิบ นาทีแล้วทั้งคาราบาวครับแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมทีนี้เนี่ยต้องติดตามกันแล้วกันนะครับผมว่าคาซาเดเนี่ยจะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นหรือเปล่าด้วยนะอ้าวก็ เออเรามองไว้แล้วว่าน้องมันน่าจะเป็นอะไรอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าต้องการจะไอ้นี่จริงๆต้องการจะลงหาโอกาสเพิ่มจริงๆอาจจะมีการพูดคุยกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวเพราะฉะนั้นรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเซซาเร่คาซาเดนะแต่เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นการบอกอยู่แล้วนะว่าเอ้ยความฝันเนี่ยคือต้องการจะเล่นให้เชลซีย้ายมาเชลซีก็ต้องการจะเล่นให้เชลซีถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าน้องเนี่ยจะพิสูจน์ตัวเองกับเชลซีได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปยังอยู่ที่ทีมชาตินะครับผมแต่เป็นเรื่องของคนนี้นะเอนริเก้ฮิราริโอนะครับผมตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยอาจจะมีการดึงตัวแบบฮิราริโอเนี่ยไปเป็นโค้ชผู้รักษาประตูแบบพาร์ทไทม์ใช่ไหมอ่ะทีนี้เนี่ยมีรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมแล้วก็เจคอบใจเบิร์กนะแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรอย่างเป็นทางการจากทูเคิลหรือ เอฟ เอ นะครับผมสำหรับฮิราริโอนะแต่สโมสรเนี่ยพร้อมจะปล่อยเขาออกไปแบบ full time เลยนะครับผมมีรายงานนะว่าทูเคิลเนี่ยต้องการฮิราริโอไปเป็นทีมงานนะครับผมเพื่อทำงานพาร์ทไทม์กับทีมชาติอังกฤษนะแต่เชลซีเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาในช่วงบ่ายของวันพฤหัสนะครับผมแต่รับรู้ได้ถึงสถานการณ์นะ และก็ต้องการที่จะปล่อยเขาออกไปในกรณีที่ว่ามีข้อเสนอแบบ full time เข้ามา เพราะว่าเชลซีเนี่ยไม่ต้องการให้ทำงานควบบท สอง บทบาทนะครับผมและมีความเสี่ยงที่จะเสียสมาธิด้วยเหมือนกัน อีกคนนึงเนี่ยอันนี้หารูปมาให้ไม่ได้ นั่นก็คือเจมส์เมลเบิร์นนะครับผมเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์ผลงานของเชลซีนะคาดว่าจะถูกดึงตัวไปด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรชัดเจนยังไม่มีการยื่นอะไรเข้ามานะครับผม เจคอบไซเบิร์กของการเดียนเนี่ยบอกว่าทูเคิลเนี่ยจะไม่เข้าชมเกมในพรีเมียร์ลีกนะและเชื่อว่าจะหลังจะแบบต้องรอเริ่มงานไปก่อนอาจจะค่อยมาดูหรืออะไรประมาณนี้ แล้วทูเคิลเนี่ยกำลังมองถึงการเพิ่มทีมงานนะครับผมโดยเชลซีเนี่ยจะปล่อยเจสเมลเบิร์นนะครับผมหัวหน้านักวิเคราะห์นะครับผมแล้วก็อาจจะมีฮิลาริโอไปด้วยถ้าเขาต้องการจะย้ายออกไปนะแต่ฮิลาริโอตอนนี้เนี่ยยังไม่ตัดสินใจจะร่วมงานกับทูเคิลเนี่ยยังไม่มีความแน่นอนนะครับผมยังไม่ได้คิดเลยประมาณนั้น เนื่องจากว่าเขาเนี่ยบอกกับเชลซีว่าตอนนี้สองจิตสองใจอยู่นะครับผมถึงเรื่องของการย้ายออกนะส่วนแอชลีย์โคที่เป็นผู้ช่วยของลีคัสลีย์อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะได้ทำงานกับทีมชาติอังกฤษต่อไปหลังจากที่ทูเคิลเข้ามาเริ่มงานหรือเปล่าด้วยนะครับผม ก็ เอาจริงๆก็เข้าใจนะเออแบบเข้าใจในมุมเราอะอยู่ดีๆแบบมีคนนึงมาทำงานกับเราอยู่แล้วอยู่ดีเขาแบบเอ้ยมีอีกบริษัทหนึ่งจะเหมือนแบบจะมาขอยืมเป็นแบบพาร์ทไทม์อะแล้วส่วนตัวเราเราคงแบบก็มึงจะไปมึงก็ไปแบบเต็มตัวเลยสิวะจะมาแบบครึ่งค่ำครึ่งแบบกึ่งกึ่งกลางกลางก้ำกึ่งก้ำกึ่งแบบนี้ทำไมอะไรประมาณนี้นะอันนี้น่าจะเป็นฝั่งของเชลซีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฮิราริโอเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะอันนี้ก็อยู่กับเรามานานนะตั้งแต่เป็นแบบเป็นเอ่อเป็นโกใช่ไหมแล้วจนมาเป็นแบบโค้ชผู้รักษาประตูด้วยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามมันต่อไปแล้วกันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเนี่ยอ่าจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วนะไปพูดถึงการเซ็นเขาเรียกนะการจดทะเบียนโลโก้เพิ่มหน่อย อันนี้รายงานจากคีรันกิลของ Daily Mail นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าตราสัญลักษณ์ใหม่นะครับผมสำหรับวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของทีมนะ โดยมี Uncommon Creative Studio นะครับผมที่เป็นนักออกแบบเนี่ยได้อธิบายว่าตราสัญลักษณ์นี้เนี่ยออกมาเพื่อแสดงสถานะนะครับผมไม่ใช่ว่าเอามาเป็นแบบตราสโมสรใหม่นะ ทีนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตราสโมสรแต่อย่างใดนะ ตรานี้เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะมาแทนที่โลโก้บนเสื้อทีมนะครับผมแต่จะเป็นการนำไปใช้บนสินค้าต่างๆนะ เช่นเสื้อฟุตบอลผ้าพันคอหมวกและสินค้า merchandise อื่นๆนะครับผมและได้มีการยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคำว่า Chels แล้วก็ The Chels ไปด้วยแล้วด้วยเหมือนกันนะ ก็ อ่ะ Uncommon Creative Studio เนี่ยก็น่าจะเป็นทีมทีม Creative นะที่เนี่ยทำแบบเนี่ย We Burn Blue อะไรประมาณนี้ทำแบบ Key Visual อันนี้ขึ้นมาด้วยน่าจะเป็นแบบ Creative Studio แบบเป็น Creative Agency ที่มาคิดคอนเซปต์คิดอะไรต่างๆให้นะแล้วก็อย่างที่บอกนะแน่นอนอันนี้เนี่ยต้องรอดูกัน อาจจะไปอยู่ใน merchandise อย่างเดียวเลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีในแบบปีแบบปีหน้าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อาจจะมีเสื้อแบบฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็มาแบบเป็นเป็นสำหรับชุดแข่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจับตาดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยโลโก้อันนี้เนี่ยที่มีตาสิงโตนะครับผมแล้วก็อยู่คำว่า แอล ดี เอ็น อันเนี้ยจะเป็นยังไงนะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการแสดงสถานะสำหรับแบบเฮ้ยเป็นเป็นสโมสรของลอนดอนแบบแท้ๆด้วยเท่านั้นเองนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้ามาอยู่เป็น merchandise แล้วมันจะมีอันไหนน่าสนใจมากก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเค เอาก่อนจะไปที่ สาม ข่าวสุดท้ายนะครับผม ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ ฝากไปด้วยนะ โอเค ข่าวต่อไป อันนี้เป็นรายงานจากแมตต์ฮิวจ์นะครับผม มีการบอกว่า ไนกี้นะ อาจจะเริ่มไม่พอใจเชลซีก็เดินไปได้ด้วยเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่แบบซีซั่นที่แล้วมาถึงตอนนี้เนี่ย เชลซีมีเสื้อไม่มีสปอนเซอร์มาสองซีซั่นติดแล้วนะ ถูกป่ะ มันก็เลยเป็นทำให้จุดที่ไนกี้เนี่ยรู้สึกไม่พอใจเชลซีนะครับผม เพราะยังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเชลซีกับไนกี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มแบบเริ่มเริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรนะ เริ่มสะดุด เขาบอกว่าถูกกำลังถูกทดสอบอยู่ไม่รู้ใครทดสอบเหมือนกันนะ ก็กำลังแบบแบบมีข้อกังขาแล้วกันนะ ว่าการที่สโมสรเนี่ยไม่หาสปอนเซอร์คาดอกมาในฤดูกาลนี้เนี่ยไนกี้เนี่ยเชื่อว่าการที่ไม่มีสปอนเซอร์คาดอกเนี่ยมันทำให้ยอดขายเสื้อของเชลซีเนี่ยมันตกในซัมเมอร์นี้ ซึ่งแฟนบอลเนี่ยกำลังรอดูอยู่ด้วยเหมือนกันนะว่าสปอนเซอร์คาดอกจะมาเมื่อไหร่นะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตกลงสัญญากับ Infinite Athlete ไปนะครับผมตอนนู้นก็วันที่ สามสิบ กันยาเลยนะ และแหล่งข่าวเนี่ยที่รู้กระบวนการดังกล่าวเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยเชลซีเนี่ยมองหาสปอนเซอร์เนี่ยที่จะมารายใหม่เนี่ยประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ต่อปีนะ แต่พอ สอง เดือนนี่หายังไม่ได้นะ มูลค่าอาจจะตกลงเหลือครึ่งนึงก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน เชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้ได้เจรจากับริยาดแอร์นะครับผมแต่หาข้อตกลงกันไม่ได้นะ ซึ่ง การที่สโมสรไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกสองฤดูกาลติดต่อกันเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้มูลค่าตรงนี้มันตกลง เชลซีเนี่ยได้เซ็นสัญญากับไนกี้เป็นเวลาทั้งหมด สิบห้า ปีนะ ซึ่งยังไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยง แต่ด้วยยอดขายที่ไม่ค่อยดีเนี่ยแหละมันทำให้ไนกี้เนี่ยเกิดความกังวลว่ามันจะทำให้แบบยอดขายมันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้น่าจะเป็นแบบนั้น เอาจริงๆผมเนี่ยคนหนึ่งเลยที่ยังไม่ซื้อเสื้อตัวนี้เห็นไหมผมซื้อเหย้าผมซื้อเสื้อดำมาแล้วแต่ผมยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อเสื้อเยือนเพราะอะไรเพราะว่าจริงก็เหมือนกันอ่ะก็คือแบบกูรอสปอนเซอร์คาดอกดีกว่ากูมีเสื้อเปล่ามาสองตัวนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูกันคิดว่าไม่นานไม่นานนะแบบไอ้สปอนเซอร์คาดอกน่าจะมาแล้วด้วยเหมือนกันนะไนกี้ถึงตอนนั้นไนกี้ก็อาจจะเออรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันไปแล้วกันแต่ถ้าถามว่าหูไนกี้จะถอนเลยหรือเปล่าสัญญายังมีอยู่สิบห้าปีนะอาจจะเหมือนแบบ อาจจะมีถูกเรียกไปดุหน่อยอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสปอนเซอร์ใหม่ของเชลซีจะเป็นใครนะครับ และอย่างที่บอกนะโอ้โหยังไม่ทันจะตดไม่ยังไม่หายเหม็นเลยนะครับผมก็มีรายงานนะอันนี้จากลูคัสบาเซกนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้กาตาร์แอร์เวย์นะครับผมเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นนะครับไอ้ที่จะมาเป็นสปอนเซอร์คาดอกคนใหม่ของเชลซีด้วยเหมือนกันนะอ่าไม่ต้องรอนานบอก <laughs> พอมีข่าวไนกี้ปุ๊บข่าวกาตาร์แม่งมาเลยนะครับผมเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกับริยาดแอร์ไปใช่ไหมแต่ตกลงกันไม่ได้นะครับผมและล่าสุดเนี่ยทีมที่เออเขาเลยนะบริษัทที่เป็นตัวเต็งที่จะมาเซ็นเป็นสปอนเซอร์คาดอกเนี่ยก็น่าจะเป็นกาตาร์แอร์เวย์นะครับผมอ่าหน้าตาก็น่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะกาตาร์แอร์เวย์นี้ก็ตอนนี้สนับสนุนให้กับ เป เอส เช อยู่ด้วยเหมือนกันนะอ่าการที่แบบได้ได้สปอนเซอร์ใหญ่ๆมาบนคาดอกเนี่ยมันก็สวยดีเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยลูคัสบาเซกจากสปอร์ติโก้เนี่ยจะรายงานเรื่องนี้ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมเอานี้ทีรีบมาสักทีกูก็อยากซื้อเสื้อเยือนเหมือนกันแล้วอ่ะเดี๋ยวรอติดตามไปต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นกาตาร์แอร์เวย์หรือเปล่าหรือจะเป็นบริษัทไหนเดี๋ยวมารอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายนะกับข่าวสุดท้ายนะครับผมกับการร่วมงานกับมูลนิธินะครับผมเชลซีเนี่ยประกาศร่วมงานกับมูลนิธิต่อต้านการเหยียดผิวนะของคนในรูปนะครับผมนั่นก็คือพอคาโนวิลนะครับผมคนนี้เนี่ยพอคาโนวิลเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของเชลซีนะก็เคยอยู่กับเชลซีสั้นๆนะประมาณ ห้า ปีนะครับผมตอนปีเอ่อหนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าแปดหกนะครับผมแล้วก็เป็นเขาบอกว่าเป็นกองกลางเป็นนักเตะผิวดำคนแรกของเชลซีเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็เล่นกองกลางนะครับผมปัจจุบันเนี่ยอายุ หกสิบสอง ปีแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะเชลซีเนี่ยก็ประกาศนะครับผมมาเป็นเขาเรียกเป็นร่วมงานกับมูลนิธิของพอคาโนวิลคนนี้นะครับผมพอคาโนวิลเนี่ยเขาบอกว่าองค์กรองค์กรของเขามีอะไรบ้างนะครับผมเขาบอกว่าวัตถุประสงค์หลักขององค์กรเลยนี่ก็คือต่อต้านการเหยียดผิวนะแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพจิตนะครับผมแล้วก็ให้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการศึกษาด้วยนะครับผมเขาบอกว่า คาโนวิลเนี่ยอย่างที่บอกนะเป็นนักเตะผิวดำคนแรกของเชลซีนะซึ่งประสบการณ์เหยียดผิวนะครับผมในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะทำให้เขาเนี่ยตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อรณรงค์ในเรื่องนี้นะครับผมในการเหยียดผิวในการแบบเหยียดเชื้อชาติในกีฬาและก็สังคมด้วยการส่งเสริมสุขภาพจิตเนี่ยเน้นไปช่วยเรื่องของคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตนะแต่อย่างที่บอกนะคาโนวิลเนี่ยเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาเคยป่วยแล้วก็เป็นซึมเศร้าด้วยเหมือนกันในเรื่องของการศึกษานะครับผมมูลนิธิเนี่ยได้สนับสนุนเยาวชนนะโดยมีการจัดเวิร์กช็อปโครงสร้างในการให้คำปรึกษาและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความมั่นใจและศักยภาพของคนที่ติดปัญหาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวเชลซีเนี่ยจะร่วมงานด้วยกันทั้งหมดสามปีนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะมีภาพจะมีอะไรที่มันแบบเป็นช่วยเหลือสังคมแหละมัน feel feel แบบ ซี เอส อาร์ นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าการร่วมงานกับคาโนวิลต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงอีกสามปีดูกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอาคิดเห็นให้ข่าววันนี้นะครับผมอ่ะกาตาเต็งเซ็นคาดอกเลยมึงรีบมาเลยเซ็นกี่โมงคำถามคือมึงเซ็นกี่โมงอ่ะแล้วก็สื่อชี้นะครับผมอ่ะอย่างที่บอกนะแพทเนวินบอกว่าถ้าชนะหงได้นี่ลุ้น top four เต็มตัวนะอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็โค้ชอิตาลีบอกว่าคาซาเดย์ควรย้ายทีมอ่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมไลน์คอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ตาย